โอเคได้เลยอันนี้จริงๆก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออผมว่า
อ๋ออันนี้อันนี้นี่อันนี้ตำราเลยอันเนี้ย
ครับ
องค์เนี้ยตำราเลย
อันนี้อยู่กับคุณอามานานไหมครับ
อยู่อยู่กับพี่ชายอาพี่ชายนาน
พี่ชาย ครับแบบสามสิบปีเลย
ไม่ต่ำกว่าสามสี่สิบปี
เพราะตลับนี่ผมว่าโอ้สวยมากเลยนะ
ตลับนี้เก่า
ผมชอบตลับมากเลย
อ่า
จริงๆที่อยากซื้ออยากซื้อตลับด้วย
เดี๋ยวขายไปขายให้
ผมว่ามัน อ่านะ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรครับสบายนะครับไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโอนก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบครับสบายสบาย ผมโอนหนึ่งล้านหกแสนนะครับ
ครับครับ
อ่าโอเคครับสี่แสนกับล้านสองใช่ครับใช่ครับ ล้านสอง ล้านสองกับสี่แสน ได้ครับ
อ่า
ยังไง
แต่การในกรุงเทพนี่แหละ
ได้ครับยังไงก็เดี๋ยวโทรหากันเรื่อยๆครับมีอะไรก็โทรเบอร์นี้ได้นะครับนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ
โอเคครับขอบคุณครับ
คุณนะขอบพระคุณนะครับครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ สามโมง นี่แล้วก็ลง โดยบังเอิญครับ อันนี้โดยบังเอิญจริงๆได้ ได้ครับ